การพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรสมรรถนะสูง เป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมีประสิทธิภาพ
องค์กรมีการวิเคราะห์ความสุขของบุคลากรศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ในภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง เก้า ด้านพบว่าอยู่ในระดับมีความสุขที่ค่าเฉลี่ยเท่ากับ หกสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งมิติที่เป็นโอกาสพัฒนาคือมิติสุขภาพกายดี Happy Body มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หกสิบจุดห้า มิติผ่อนคลายดี Happy Relax มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า และมิติการเงินดี Happy Money มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์หก จึงนำมาเป็นแนวทางการพัฒนาองค์กรให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจและการเงินที่ดีมาใช้ออกแบบกิจกรรม
ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสม และดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันโรค และเสริมสมดุลชีวิตกับการทำงาน Work-Life Balance
นอกจากนี้มีการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อประเมินภาวะร่างกายและเฝ้าระวังความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยรวมถึงการตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกาย InBody เช่นมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกโดยเปรียบเทียบผลภายในช่วงเวลา สาม เดือนเพื่อประเมินผลการปรับพฤติกรรมสุขภาพ จากการวิเคราะห์ผลตรวจ InBody ของบุคลากร ยี่สิบสอง คนก่อนเข้าร่วมกิจกรรมพบว่ามีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ หนึ่ง คนสมส่วน สิบเอ็ด คนน้ำหนักเกิน สี่ คนอ้วน สาม คน และอ้วนมาก สาม คนสะท้อนปัญหาด้านสุขภาพที่นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
หลังเข้าร่วมกิจกรรมผลตรวจแสดงให้เห็นว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ หนึ่ง คนสมส่วน สิบเอ็ด คนน้ำหนักเกิน สี่ คนอ้วน สี่ คน และอ้วนมาก สอง คนจะเห็นว่าบุคลากรที่อยู่ในเกณฑ์อ้วนมากลดลงเหลือ สอง คนจากเดิม สาม คนแสดงถึงแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยมีจำนวนผู้มีค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้นจากเดิม
ส่งเสริมให้บุคลากรบันทึกคาร์บและวิเคราะห์พฤติกรรมการบริโภคผ่าน ไลน์ แอดกินดี ผลจากการวิเคราะห์การนับคาร์บพบว่าค่าเฉลี่ยคาร์บอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า คาร์บต่อวันและ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สาม ในเกณฑ์ปกติพร้อมส่งเสริมความรู้ด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
ในด้านการพัฒนาสติองค์กรมีการส่งเสริมสุขภาพใจผ่านกิจกรรมมีโอ โดยฝึกสติก่อนประชุมประจำเดือนเพื่อเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานพร้อมทั้งจัดทำแผนลดรายจ่าย เพิ่มรายได้รายบุคคลเพื่อส่งเสริมวินัยทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ส่งเสริมความผูกพันในองค์กรผ่านกิจกรรมอวยพรวันเกิดทำบุญประจำเดือน และสืบสานประเพณีสงกรานต์ร่วมกับผู้บริหารและบุคลากร พร้อมมุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งความสุขด้วยการขับเคลื่อน Happy Body Happy Relax และ Happy Money สุขภาพแข็งแรงใจเบิกบานการเงินมั่นคง